ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับพวกผมสี่คนนี้จะมาทำเรื่องการท้าทายที่วัยรุ่นไม่เคยชอบทำมาก่อนนะครับแต่พวกเราจะมาวิ่งทางมืดๆทางตรงนู้นนะครับ
ครับ ดูครับดูครับ
ส่องดู
นั่นนะครับ เปิดทางมืดๆ
เปิดแฟลชยังไม่เห็นอ่ะนี่เปิดแฟลชแล้วนะ
อันนี้ขนาดเปิดแฟลชนะครับ
นี่เปิดแฟลชแล้วนะ
ดูหน้าพวกผม
เปิดแฟลชแล้วนะเนี่ย
ดูหน้าพวกผมนะครับ มันเขากลัวกันก่อนนะครับผมดูหน้าสองคนนี้ครับเขากลัวกันก่อนนะครับ
กากากา
ครับผม
นะ
พวกผม
จะเดินเข้าไป
มีนามชื่อว่าไอสัตว์ฟังก่อน พวกผมมีนามชื่อว่านี่คือลีโออะไรนะ
เร็ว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 
ผมชื่อนายหนุ่ยสุดหล่อนะครับผม
โอ้ย
ผมจะเดินตรงไปอย่างแบบ ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวหรอกแล้วนี่ก็คือน้องโหนงโหนงหน้าหีขี้ตีนปากดีซอยยิกยิกนะครับผม
ครับครับครับถ่ายกูหน่อย
มึงอะไอ้เหี้ยมึง
ผมเป็นใครครับถ่าย
น้องนัทนักล่า
บักกาคอนครับ
น้องนัทนักล่าเนี่ย
กันนะครับ
นะครับผมนะครับ ผมจะเป็นคนถือกล้องเองนะครับผม
เดี๋ยวดูใหม่ให้ดูใหม่ว่า ขนาดเปิดแฟลชแล้วนะ แม่งยังมืดขนาดนี้ไอสัตว์
ถ่ายได้แค่นาทีแล้ว
พวกเราจะเดินไปทางนี้109นะครับผม
109นะ
ขีดนี้ครับ
ขีดนี้
มาเริ่มกัน
ขีดนี้นะ
นะครับเดี๋ยวเวลาหมดก่อนอ่ะ
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13
14 15 16
17เดี๋ยวพวกมึง
19 20
นับไปเด้อ
22 23 24
ดูว่ามีอะไร
5 26 27 28 29 30 31 32
ทางโคตรยาวเหี้ย
35 36 37 39 40 41 43
ดูจากการเสียงที่เราพูดกันนะครับ เสียงเราจะเริ่มไม่ตกแล้วนะครับ
19 10 51 52
น่ากลัว
54
เฮ้ยเดินเดินไปเดินไป
57 58 59 60
กูบอกแล้ว50แม่งก็สั่นเหี้ย
64 65 66 67 68 69 70 71
ถ่ายหน้าหน่อย
73 74
แต่ละคนครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
78
สองสองสอง
79 80 81 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100หยุด
เรา ถ่ายของเรา
แถมแถมไหมแถมแถมไหม
หยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยดูทางก่อน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โอมืดมากเลย
กูขนลุกเลยเฮ้ยเอาไม่หนี
ถ่ายหน้าหน่อย
ตอนนี้ดูสีหน้าแต่ละคนก่อน
เราเดินมาไกลแล้วครับ
โอ้
เราตอนนี้เราเดินมา
ดูแขนผมครับ
โอ้
ขนลุกนะครับขนลุกขนลุกเลยครับ
นี่สัตว์แม่งเดี๋ยว
เอาไงเอาไง
เราจะแถมผู้ชมอีก19ครับ
เพื่อเรตติ้งของรายการครับ
เราจะรายการเหี้ยอะไรยังไม่รู้เลยอ๋อ4บอยแบนด์
เดี๋ยวไม่หยุดเอาเริ่มนับเด้อ
เริ่มไหมครับเดี๋ยวถ่ายพื้นจากนี้ครับขีดนี้
มา
โอเคครับ
1 2 3
1 2 3 4
เพื่อเรตติ้งของรายการนะครับเราจะถ่ายต่อนะครับ
8 9 10 11 12
พอมันเริ่มแล้วพี่
ยังครับเราจะไปร้อยเลยครับ
เออ
กากาครับ
งั้นแถมอีก10
เ
เดี๋ยว เดี๋ยวคิด
กินโอ้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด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 
ไอสัตว์แถมไหมเนี่ย
เอาอีกเอาอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
รอบสุดท้ายเลยครับ
59
มึงดูขากูไอ้เหี้ย
อันนี้รอบสุดท้าย59
มึงดูขากูไอ้สัตว์
นี่รอบสุดท้ายนะขีดตรงนี้59นะแล้วก็จะเดินกลับมา
ครับ
เอาเด้อ
เดินมาไกลแล้วครับ
เดี๋ยว
ทางมา
โอ้เดินมาไกลไม่เห็นที่อะไรเลยฮะตอนนี้
โอ้โหแบบ
โอ้โห
ยังไงล่ะครับ
มาไกลกันมากเลยครับ
โอ้ครับเอาอีก59เด้อ59
เอาจริงเหรอ
เออเอาจริงเอาจริงเออเอาเด้อเริ่มนับแล้วเด้อหนึ่งสองสาม
สาม
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
อย่างกับบอซีเลยเฮ้ย
20 21 22 23 24
25ไอ้เหี้ย
26 27 28 29 30
32
33 34 35 36 37 38 39 40 41
42 43 44 45
46 47
48
49 50
50 หยุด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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเจอถนน
มันเป็นลานบินสนามบินเล็กไง
โอ้โหดูหน้าพวกเราครับไม่เห็นกลัวเลยนะฟักไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนกูลุกหมดแล้วตอนนี้เฮีย
ส่องกลับไปข้างหลังดิ เห็นเหี้ยอะไรไหมครับ
นี่ครับ ข้างหลังเห็นเฮียอะไรกันไหมครับ
มาดูหน้า
ไม่เห็นใช่ไหมครับไม่เห็น
พวกสีบอยแบนด์ของเราว่าหล่อแค่ไหนครับ
จึงกระบอยแบนด์ไอ้สัตว์กูหน่อย
มึงอ่ะ
นี่คือตะกร้อ
เนี่ย
หน้าหีขี้ตีนปากดีเลย
เฮ้ยไอสัตว์เวลามันจะหมดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายขากลับด้วยแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกับคลิปหน้าครับตอนขากลับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายถ่ายหน้าดิ
ไอ้สัตว์แม่งอย่างกับลาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
พอนัด
สวัสดี
เฮ้ย